Five, four, three,
เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ GERENATION SHOWTIME episode ที่ 2 ก็หลังจากที่ episode แรกซึ่งทำกันเล่นๆนะครับ เป็นการทดสอบแล้วก็ทดลองวิธีใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอหน่อย ซึ่งตอนนี้ผมคิดที่จะทำแบบจริงๆจังๆแล้วแหละ แล้วก็เรามาดู episode 2นี้กันเลยว่า จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้าง แต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายของเรา เป้าหมายของเราคือการแฉเรื่องทุกเรื่องในเว็บไซต์ครับผม
ビースト変身リングを変身。ビースト魔法リングで発動。さらに魔法、そしてダイスを回転、リングで必殺技。デラックスビーストドライバーとデラックスダイスサーベル。
เอาละครับพวกเราก็มาเริ่มกันที่ What's Up Hot Time กับช่วงแฉข่าวฮอตในเว็บไซต์ของพวกเรากัน เลยเราจะเริ่มกันที่ดีเจงูพิษ หรือถ้าพูดอีกชื่อหนึ่งที่ใครไม่ค่อยรู้จักก็คือดีเจฮาสมาครับผม ไม่ทราบว่าเพราะผีหรือปีศาจเข้าสิงหรืออย่างไร ดีเจงูพิษของเราณตอนนี้รู้สึกว่าสปิริตนี่แรงกล้ากว่าเก่ามาก หรือเจ้าที่เข้าครับผม เนื่องจากว่าดีเจงูพิษช่วงนี้ขยันเปิดเพลงได้เปิดเพลงดีจริงๆ ซึ่งเมื่อวานตอนกลางคืนนั้นผมก็ต้องยอมรับเลยว่าหลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งเข้าเว็บมาเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วก็ยังมาเปิดเพลงให้พวกเรากันฟัง ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่มีดีเจไฟแรงขนาดนี้อยู่ เอาละครับนั้นแน่นอนว่ากระแสที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ ไม่ใช่มีแค่เรื่องของสมาชิกหรือดีเจแต่อย่างเดียวแต่ยังมีเรื่องภายในเว็บไซต์ด้วย นั่นก็คือกระแสการเขียนนิยาย ก็อย่างอื่นต้องขอขอบคุณนักเขียนนิยายทุกคนนะครับผมที่คอยสร้างกระแสนี้ขึ้นมา ก็ผมเองยอมรับเลยว่า เพราะว่าเห็นคนอื่นเขียนนิยายก็เลยรู้สึกอยากจะเขียนตามประกอบด้วยตัวเองเคยเขียนมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ไม่ได้เขียนอีกนานก็ต้องขอขอบคุณพวกเขาที่เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนมาเขียนนิยายนะครับ แล้วนี่ก็คือ list ของนิยายใหม่ๆที่มา ซึ่งหลังจากที่ดูเทปนี้เสร็จแล้วผมแนะนำเลยนะครับ รีบไปเปิดนิยายอ่านเลย สนับสนุนพวกเขาหน่อยอ่านแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้สักหน่อย ก็อย่างที่เห็นไปครับเรื่องที่จะแนะนำทุกเรื่องที่เห็นในนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นศึกเวทมายาสวรรค์ The War Illusion Witchcraft The Heaven หรือไม่ก็ Symphony of Feather Night ศึกมายาปักษาท่องราตรี ขอเตือนหน่อยนะเรื่องนี้ออกแนววายมาก หมายถึงพวกยูริอะ แล้วก็ Bloody Night The Abyss ราตรีมรณะ ใครที่ชอบแนวสยองขวัญ และทึกขวัญนี่ก็ยกให้เรื่องนี้ไปเลยครับผม ซึ่งเรื่องที่ผมแต่งนั้นไม่ขอกล่าวถึงดีกว่า เนื่องจากว่าจะ รู้สึกว่าอยากจะแต่งใหม่แล้วอ่ะ โอเคไหม เอาเป็นว่าถ้าแต่งใหม่เมื่อไหร่จะมาโฆษณา ให้ฟังกันในเทปหน้าครับผม แล้วก็มาถึง Hot News อีก Hot หนึ่งนะครับผม ซึ่งก็ไม่น่าจะเรียกได้ว่าเป็น Hot News มากเท่าไหร่ แต่เราควรจะเรียกว่าสถานะของบอร์ดมากกว่า สำหรับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับ ซึ่ง เราจะขอบอกว่าบอร์ดของเรานั้นก็เหมือนกับองค์กรเล็กๆ องค์กรหนึ่งเนี่ยแหละ ซึ่งเป้าหมายของพวกเราก็คือ การเป็น network ที่เป็นศูนย์กลางสำหรับทุกคนครับผมสำหรับ otaku ทุกคน เวลามีอีเวนต์มีข่าวอะไรก็จะได้มาประกาศกันนะที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์คอสเพย์อีเวนต์แข่งขันการ์ดเกมหรืออะไรอย่างเนี้ย โดยเป้าหมายหลักนะสำหรับผม ซึ่งไม่รวมถึงแอดมินรัฐนะครับสำหรับผมนั้นผมอยากให้เป็นอย่างที่บอกไปอยากให้เป็นศูนย์กลางมากกว่าแทนที่จะเป็นที่สำหรับโหลดอนิเมะหรือโหลดของที่มีติดเรทขึ้นไปอ่ะในตลาดมืดในหมวดตลาดมืดของเราอ่ะนะ ก็ถึงแม้ว่าพวกเราจะคิดต่างกันหน่อยแต่ว่าเพราะว่าคิดต่างกันเนี่ยล่ะทำให้ บอร์ดเริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับพวกเรายินดีต้อนรับทุกคนที่ล็อกอินเข้ามาแล้วเป็นสมาชิกแล้ว ก็ พวกคุณเป็นเพื่อนกับพวกเรานะครับผม แม้ว่าจะรู้จักกันไม่นานหรือแค่มาทักทายเนี่ย คุณก็เป็นเพื่อนพวกเราแล้วโอเคไหม <laughs> นี่ผมเหมือนขู่เลยเนี่ย เอาละครับสำหรับ Hot News ช่วงสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากกิจกรรมไว้หน่อย เนื่องจากว่าที่มันผ่านมาหลังจากที่ จบกิจกรรมเขาดาวไปแล้วนะตอนนี้เว็บไซต์เรายังไม่มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาเลยนอกจากกิจกรรม ทำการ์ดของแอดมินรัชนะ นะครับก็กิจกรรมที่เป็นอย่างทางการเนี่ยยังไม่มีเลย ก็ผมกำลังคิดว่าจะจัดกิจกรรมอยู่นะครับก็ในตอนนี้ก็ วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมแรกๆที่จะมาเลยนะครับก็คือ การประกวดแต่งโปรไฟล์นะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นการกิจกรรมแข่งวาดรูปแล้วก็ อื่นๆอีกมากมายที่กำลังคิดอยู่แต่ตอนนี้ที่แน่ใจแล้วว่าจะจัดก็คือกิจกรรมแต่งโปรไฟล์กับกิจกรรมวาดรูปครับผม25 มกราคมนี้เตรียมพบกับ DMC Devil May Cry การกลับมาอีกครั้งของดันเต้กับบทบาทใหม่รีเมคครั้งใหม่ และแน่นอนว่าหลังจากได้เสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีเกี่ยวกับคะแนนรีวิว แล้วก็ในวันที่ 25 มกราคมนี้เตรียมพบกับเวอร์ชัน PC ได้เลยนะครับ
Five, four, three, two, one.
เอาละครับก็กลับเข้าสู่ช่วง Inside Story กัน ซึ่งในช่วงนี้ผม DJ X จะ มาเล่าถึงประวัติของ DJ คนคนหนึ่งที่ช่วงนี้กำลังมาแรงเลยและแน่นอนเรามีอะไรเราพร้อมจะแฉเขาหมดเปลือกครับผม ทุกคนจะต้องรู้จักเขาดีในนาม DJ งูพิษ หรืออีกชื่อหนึ่งที่ เรียกตามปกตินะ DJ ฮาสมะ โดย DJ ฮาสมะนะครับ ก็ได้ลงทะเบียนภายในเว็บไซต์ของเราเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมเมื่อปีที่แล้วครับผม แล้วเวลาที่ลงทะเบียนนี้ก็เป็นเวลาที่ ดึกดื่นมากมายไม่รู้ว่าตอนนั้นดีเจเขาทำอะไรอยู่ นะฮะก็เป็นเวลา 3:28 น.ทำอะไรอยู่หน่อยดีเจถ้าดีเจรู้ก็มาบอกพวกเราหน่อยนะเรื่องนี้ผมแฉไม่ได้เพราะผมไม่รู้จริงๆสำหรับชื่อเล่นจริงๆของดีเจฮาสมะนะครับ ดีเจฮาสมะนั้นชื่อหมีภูครับผม เกิดเมื่อวันที่ 2 เดือน มีนาคมพุทธศักราช1913เฮ้ยจริงดิ1913เหรอ มันเขียนไว้อย่างนี้ เฮ้ยดีเจยังมีชีวิตรอดอยู่เนี่ย ถึงแม้ว่าในข้อมูลส่วนตัวจะเขียนไว้อย่างนี้แต่เราก็เชื่อดีเจคนนี้ไม่ได้เสมอไปอย่างที่เขาบอกครับเขาคืองูพิษ ก็ภายในแชทนะครับทางผมได้รวบรวมแล้วก็ถามคำถามเล่นๆไม่กี่คำถาม ซึ่งแน่นอนว่า เราจะเอาไว้แฉเขานี่เองแต่อย่างที่บอกไปครับงูพิษเชื่อไม่ได้อยู่แล้ว ก็ตามที่ถามในแชทนะครับเขาบอกว่าเกิดวันที่2มีนาคมคริสตศักราช XXXX ก็คือไม่บอกว่าคริสตศักราชอะไร สงสัยเขากลัวรู้ว่า เป็นสว แล้วก็คำถามต่อไปนะครับผมถามดีเจว่าดีเจเป็นเมหรือเป็นเคอ่ะ ถ้า ทุกคนไม่รู้นะว่าเมเคคืออะไรแนะนำครับไปถามอากูได้เลย แน่นอนครับเขาก็ตอบมาว่า เป็นเมฮะเพราะว่าผมคืองูผมต้องเป็นฝ่ายทะลวง จริงดิ แล้วก็คำถามสุดท้ายครับคือนี่เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้นะว่า เขาเนี่ยจะตอบมาว่ายังไงคำถามนี้มีอยู่ว่าเมื่อไหร่ดีเจจะเริ่มพูดออกไมค์สักที คำตอบของเขาก็มีว่า เมื่อในบ้านไม่มีคนอยู่ออกไปนอกบ้านอะไรงี้และจะต้องมีอารมณ์ด้วยที่จะพูด พูดง่ายคือเขาจะต้องบิวอารมณ์ไม่อยู่คนเดียวถึงจะพูดได้ครับผม อย่างที่บอกไปครับดีเจคนนี้เชื่อไม่ได้สมชื่องูพิษเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาดูไร้กาจอย่างนั้นนะครับ ก็แน่นอนว่าดีเจคนนี้เป็นดีเจที่มีข้อดีอย่างมหาศาลเลยยังไงเหรออย่างแรกเลยครับสามารถเปิดเพลงได้ตอนมืดๆ ตอนที่ทุกคนนอนแล้วดีเจคนนี้จะผุดขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็เปิดเพลงให้พวกเราฟัง ก็ <coughs> รู้สึกว่าโอเคนะรู้สึกเยี่ยมไปเลยเพราะว่าผมเป็นคนนอนดึกด้วย จะพูดว่าร้ายกาจหรือไม่ร้ายกาจแต่คนคนนี้ก็ยังมีปริศนามากมายอยู่ซึ่งสักวันหนึ่งผมคนนี้แหละจะต้องล้วงออกมาให้ได้ว่าภายในของเขามีอะไรซ่อนอยู่ พูดนี่ยังกระปอบเลยนะผมเนี่ย เอาละครับแล้วเราก็มาไขข้อสงสัยเล็กๆน้อยๆกันดีกว่าสำหรับดีเจคนนี้อาจจะงงครับว่าทำไมเราถึงเรียกเขาดีเจงูพิษทำไมเราถึงเรียกเขาดีเจฮาซาม่า สำหรับฮาซาม่าเนี่ยนะครับ HAZAMA ฮาซาม่าเป็นตัวละครมาจากเกม Fighting ของญี่ปุ่น BlazBlue ครับผม ซึ่งไม่ใช่พระเอกหรืออะไรหรอกตัวร้ายดีๆนี่เอง แล้วเนื่องจากว่าทำไมถึงต้องเรียกดีเจงูพิษเนี่ยเหรอเนื่องจากว่าฮาซาม่ามีพลังพิเศษเนี่ย หรือท่าไม้ตายของเขาเนี่ยคล้ายๆงูเขียวครับผม ก็จะเห็นจากภาพที่ผมให้ไปนะครับ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะสิที่ผมต้องเรียกว่าดีเจงูพิษ เพราะคนคนนี้นี่เขาช่างร้ายกาจเหลือเกิน แน่นอนฮะไม่ใช่ว่าจะเชื่อไม่ได้นะครับ แต่มันก็เชื่อไม่ได้จริงๆนั่นแหละ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรจะแฉดีเจคนนี้มากมาย แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ เรายินดีมากที่เขามาเป็นส่วนหนึ่งของเว็บไซต์เรา แล้วเขามาเป็นผู้เปิดเพลงให้ สักวันหนึ่งผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าคนคนนี้จะต้องไปได้ไกลแน่ๆ ไปได้ไกลมากกว่าดีเจธรรมดาธรรมดา ไม่แน่นะ คุณอาจจะได้เห็นพิธีกรฮาซาม่าในรายการคอสเพย์หรือรายการเกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นในช่องของประเทศไทยก็ได้ จริงไหม แน่นอนนั่นก็คือเป้าหมายของผมด้วย DJ X แล้วพบกันใหม่นะครับกับช่วง Inside Story ในเทปหน้าเราจะเจาะลึกใครกันนั้น อย่าลืมรอดูนะ
神様の指先で出来上がる私の季節たち、星空よりも遥かに長い眠りを揺さぶる歌。耳を塞いで人に紛れると私が消えたみたいだった。心を演じるには雑音を選べるほど大人じゃない。出会った荒野の花、怖くて優しくて触れた瞬間、道オラマだって本当になる。神様のいたずらで描かれた私の未来地図、幾千の音色が響くから追いかけてくる。明日も壊す星空の下で寄り添う絆、ぬくもりが見えたよ。傷つけて作り出す絆、守りたいのはそう
เอาละครับ แล้วก็หลังจากจบ trailer เพลง Alteration จากอนิเมะตาทมิการบาลไนที่จะออกมาวันที่ 23 แล้วก็เชิญพบกับเทปที่ 3 ได้ใหม่นะครับ ในวันพุธที่ 23 เหมือนกันเลย 23 มกราคมนี้เตรียมพร้อมกับ Otaku Thai GERENATION SHOWTIME episode ที่ 3 อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วย จากนี้ไปผม DJX ต้องขอลาท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย